วัสดีแหละสบายดีพ่อแม่พี่น้องปองปายเบิร์ดสุขุสุคนเนาะมื้อนี้มาลังมาตลาดพี่น้องบ่ลังมาตลาดยะโมพี่น้องเนี่ยอันนี้คือบรรยากาศอยู่ในตลาดโอ้มาพ่อเบาอิวสบายดีเบาอิว
ครับ
สบายดีได้ยังมากินเบาอิวเอ้ย
เราจะมากินข้าวมากินข้าวผักกะหล่ำเออบ่แม่นผักอ่าสลัด
ผัก ผักสลัด
แล้วก็ ผักอีตู้ผักนางตู้
ผักอีตัวอ๋อผักนางตูบ้านเฮา
บ่เอิ้นผักหยังวะแมงลัก
แมงลักภาษาไทยบ้านเออ
แมงลัก อันบางคนก็คิดว่าไปสิไปแกงเนื้ออ้อมหยังอ้อมอยู่บ่แม่นได้นี่นะ
เออ
ไปกินกับตำหมักถั่วได้นี่
อันนี้หาได
เออเออชื่อหมักถั่วนี่นี่นี่อันนี้
ว้าวอะไรก็ได้เฮ้ย แซ่บบ่
นี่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 กินกับตำหมักถั่วเอออันนี้
อ๋อ
แล้วก็ข้าว
ข้าวเหนียวสองห่อ
ข้าวสองห่อแล้วก็
กินกับเมีย
กับเมียอะไรก็มีมีปลาทูเนี่ยไปซื้อมานั่นเด้ชื่อ
เออ ทอดปลาทูที่ว่าอันสมเพิ่นเฮ็ดนะบ่
เออไปเห็ดสมกำลังหอมในดังเฮือนนี่มื้อนี้สิแบบเห็ดสมได้
เอ อ โอ้
เออ
นี่มายืนนั่นใกล้หั่นเนื้อคักแท้บ่อิว
เออแต่ว่ามันกินดอกเนื้อนั่นแบบว่า
เออ
มื้อหน้าจะกิน
มื้อหน้าจึงกิน
เออมื้อหน้าจะ
ตอนนี้เงินยังบ่มี
ยัง
<laughs> ยังบ่แม่นว่าช่วงสิ้นเดือนค่ะว่าสิ้นเดือนเฮาก็ได้กินดีๆแน่พี่น้อง
เออเขาก็กินแบบผักกินหยังกินผักกินหญ้าไปแล้วมันจะอ้วน
อันนี้มาพ้อเบาอิวในตลาดพี่น้องมาพ้อกันมาซื้อกับข้าวบาลังกันมาซื้อกับข้าวคือกันทุกคน
สองห่อพอแล้วผักสองห่อกันเนาะ
อันนี้เป็นบรรยากาศอยู่ในตลาดประเทศไทยบ่บ่อยู่
อยู่รอดแล้วพี่รอดไปพุ่นแล้วมีหลายอยู่ของขายของหยัง
แม่นนะ
นี่
ป้าอาหารบ้านเฮานี่ก็มีแล้วเนาะ
เป็นผักเป็นหมักไม้แบบหมักเขือหมักแข้งก็มีทั้งผักกระแยงกระเยิงก็มีได้
มีบ่
มี
ป้าเพิ่นมาขายแบบมีเนาะยามนี้เนาะ
ก็มีอะไรเนาะ
บ่แม่นยามนาก็มีไดเพิ่นปลูกไว้มั้งข่อยว่านะ
วันนี้ไปสิแบบตำแบบทอดปลาทูตำถั่วแซ่บๆเลยมื้อนี้
อ่าแซ่บๆเลย
ใส่หมักเล่นละลายไปหมักหมักเล่น
เอ
อ่า
อคักแล้ว
เออ
มักเล่นมักเล่นนี่ก็มักน้อยๆหั่นใด
เอาไป
บ่อยู่เอ้ย
ตำใส่กันแซ่บได้
เออ
บางคนไปตู้นี่แม่นยังเอาไปเห็นยังไปตู้เด้อเด้อบัดบัดเมื่อนี้
เออ
เมียไปอีสิให้ไปซื้อมาเห็นยังปักตู้
เออเออซื้อมาหยังบักหลายๆนะพุ่น
โอ้โห
เท่าไดน่ะเท่าไดน่ะ
บาท
งบอันนี้เท่าไดนี่งบในในงบในงบอ่ะ
อันนี้ฮะห้าสิบบาท อันนี้สิบอันนี้สาว
เออ เออ เออมักถั่วจักบาทน่ะ
อันนี้เป็นสามสิบเลยเนาะ
เออ
แล้วก็บวกเขาดิสามบาทห้าสิบบาท
สามบาท ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทอือนี่ผักอีตู
ในงบห้าสิบบาทนั่น
นี่ผักอีตูนี่สิบบาทได้นี่
โอ้ในงบห้าสิบบาทนั่นอิ่มมื้ออิ่มคาบหนึ่ง
เออ อิ่ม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 
สองคนผัวเมีย
บางมือก็ร้อยนึงบางมือก็
โอ
บางมือหาคาราเฮ็ดกินหาซื้อประตูไปยังกับประตูบางขายกับตัวหนึ่งหกสิบบาทแต่ประตูตัวใหญ่ๆนะ
้ แพงใดบ่อยู่แพงใดบ่ลังเคยซื้อกินนั่น
อันนี้ไปซื้อแบบ ร้อยหนึ่ง
ใครว่าเฮาซื้อแบบว่าเออมาเฮ็ดไว้เองจังซี่นะบ่อยู่นะ
แม่แม่อันนี้ก็กินแบบกินพอแบบว่าอยู่รอดมาสั้น
เออกินพออยู่รอดก็บ่แบบว่าสิ้นเดือนก็จึงกินใหม่เพราะว่าเฮาก็เออมีเงินมีทองเพราะว่าเงินเดือนออกจังซี่นะบ่อยู่ก็ได้กินดีแหน่น้อยนึงนะ
ๆอืม
นี่แหละสอนเนื้อนี่แหละอาหารบ้านเฮาพี่น้องเฮ็ดซอยจุเนาะพี่น้องโอ้คักได
เฮ้ยบ่อยากกินดิบยามแบบเป็นพยาธิมันสิบ่อยากกินตั้งก่อนไม่กินเดี๋ยวนี้บ่ได้กินเลย
อืม ต้องคั่ว
ต้องคั่วให้มันสุกซะก่อนเฮ็ดให้สะอาดสะอาดแน่
เออ เฮ็ด เอ อแนวแซ่บแล้วบ่อยู่
ก่อนน่ะกินผักตั้งแต่ก่อนนะเออ
แม่นบ่
เลือดนี่เอออยู่บ้านนี่เลือดนี่เอาปาดเอามาเอามาเลือดมันแล้วก็ใส่แบบ
เออ
ปรุงแบบเครื่องยังใส่เป็นผักเป็นอันลูกเอาคั่วหัวไชไข่ใส่แล้วมาแล้วปาดใส่แล้วก็ให้มันคาบแล้วก็ตักกินแต่เลือด
ป๊าโธ่เฮ็ดแนวนั้นเลยบ่
เออกินข้าวชามกินกะละมังเลย
ป๊า
สดกินเลยข้าวบักใหญ่ใหญ่เลย
โอ้
เออกินแล้วก็ครับกินหลายกินดิบได้มันก็จะมันกิน
มันก็เฮ็ดให้สุขภาพเราบ่ค่อยดีปานใดกินดิบหลาย
เออมันก็เป็นเฮ็ดให้สุขภาพเราบ่ห่างไกลเออ
แม่น
เนาะมันก็
ย่างไปทางพุ่นนี่ร้านหลายบ่พุ่นสุดพุ่นบ่ว่าอยู่
ได้ได้นี่มันสิกลับไปได้
สุดแล้วบ่
เออ
ป๊าพุ่นย่างไปทางพุ่นก็
ดีสิกลับไปกับข้าวได้ไดเออ
หลายอยู่เนาะว่าอยู่เนาะ มีเซเว่นได้บ่อยู่เซเว่นโลตัสน่ะมีบ่อยู่นี่หะมีบ่
อ้าว โลตัสมีไดชีวิตเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงได
ป๊าเซเว่นใหญ่อีกแล้วเนาะ
ชีวิตนี่คันว่าอยู่บ้านเฮานี่บ่ได้มีแบบว่าห้างค้านี่ซ้ำประมาณสองทุ่มนี่เขาปิดหมดแล้วได้
ปิดแล้วบ้านเฮานั่นมีบ่ได้แล้ว
หาซื้อบ่ได้แล้วได้ อยู่พี่น่ะเจ้าอยากอันใดไปโลดเซเว่นนะครับเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมง
ยี่สิบสี่ชั่วโมงเปิดนั่น
สะดวกสบายได้บางคนว่าเออมานี่กรุงเทพนี่คือลำบากแท้นอนอันห้องน้อยๆมันบ่แม่น
เออ เออเออได้เห็นคอมเมนต์ที่ว่าเขามาเม้นเบาอิ๋วนั่น
เออ เออๆแม่น
ที่ว่ามาเฮ็ดงานอยู่ในประเทศไทยแล้วลำบากอะ
สบายได้ เออ
เออ
ซื้อคิดจะซื้ออยู่ไสอยู่บ้านเฮาอยู่แบบว่าอยู่บ้านนอกนอกนาเฮานี่ไปซื้อไสแบบนี้นะ
แม่น เออ
เจ้ามีเงินเจ้าก็ซื้อบ่ได้เพราะว่าเขาปิดหมดแล้ว
ปิดไว้แล้ว
อาอันผักอีตู้อันนี้ผักอีตู้ไปผักอันมาคั่วมานี่เด้อๆเจ้าซื้อไสบ่มีได
สิกินหยัง กินแบบสไตล์บ้านเฮาเลยเนาะบ่อยู่กินน่ะเนาะ
เออเออตามบ้านเฮาน่ะได
สไตล์บ้านเฮาเลยแบบว่าเออมีผักอีตู่ตำบักถั่วจังซี้มีผักอันอีเล้ออันผักอันนั้นน่ะ
อา รัก เออๆเฮากินแบบว่า
ยูทูบเบอร์
บ่แม่นว่าคือบ้านเฮาน่ะมันมันก็เทื่อก็มีเงินก็หาซื้อกินยากนะ
แม่นมีเงินก็หาซื้อกินยากเพราะว่าร้านบ่อำนวยความสะดวกแม่น
เขานอนหมดแล้วเขาเลิกหมดแล้ว แบบว่าเลิกเขามาแต่นั้นแต่นี้เพิ่นหิวข้าวไปซื้อไสบัดนี้
แม่นบ่ได้ไดบัดนี้สิหากินอยู่ไส
เออ แม่นมืดแล้วมันก็ปิดแล้วได้ร้านบ้านเฮา
ปิดแล
อันนี้เจ้าอยากมายามใดผู้ชีวิตแบบว่า
้ว
เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมง
เออชีวิตเจ้าเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงได้
เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมง เอ
แบบเฮานี่มาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานมาเมื่อยนี่ก็ฮ้อยมาอยากกินน้ำกินหยังก็ย่างมาเซเว่นนี่ก็เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงเออ
อ ก็ได้ เออมีตู้กดนั่นมีแบบว่าอันตู้เติมเงินอีกเลยเนาะไปอยู่เนาะ
คนน้ำคนนังมี เงินก็มีเดี๋ยวพี่จะให้ไปแล้วเมื่อ
เออคักอีหลี
ให้แบบว่าที่ว่าคนที่ว่ามาในกรุงเทพแบบว่ายังบ่เคยเติมเงินแบบว่ายังยังบ่รู้วิธีเติมเงินอยู่ตู้เนาะ
เออ
มันง่ายๆเด้อง่ายๆตัวเองบ่เคยเฮ็ด
เคยเติมแล้วบ่
แบบเออง่ายๆเออ
โอ
มันบ่ยาก้เวลาเวลาคนเอาไปมันสิบอกว่าโทรศัพท์มันเครือข่ายใดเครือข่าย ทรู บ่อ่า
อ๋อ เอ ไอเอสหรือว่า
แท็บ่เออมันสิขึ้นเองเออเติมสิบบาทยี่สิบบาทห้าสิบบาทร้อยหนึ่ง
ดีแท็ก อิหยังก็มีหมดเนาะ เออๆได้เบิด
อืมแต่ว่า บางเทื่อก็มันเป็นนำโทรศัพท์เทื่อก็บ่เสียค่าธรรมเนียมบางเทื่อก็เสียค่าธรรมเนียมสองบาท
อ๋อก็บ่ได้แพงนะ
ธรรมดา แบบเฮามาดึกดื่นนี่เจ้าสิไปเติมชื่ออยู่ไส
เออ แม่น
อันนี้มันมีตู้ได้
มีตู้เติมแบบอัตโนมัติโลด
เออ อัตโนมัติเลยก็มันหยอดให้โลดเออ
เออ คักกะลีเนาะบ่อยู่เนาะ
เออบ่แม่นสิหาหลอดเติมได้อาสาระที่เดียวอะเสียลำลา
บะอ่าสำหรับคลิปนี้พี่น้องบ่าวหลั่งกับบ่าวอิ๋วก็สิอำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องไปแล้วฝากกดติดตามให้บ่าวอิ๋วแรงงานลาว
ไปแล้ว
channal พี่น้องแล้วก็บ่าวหลั่ง
ฝากติดตามมาอยู่เด้อบ่าวอิวแรงงานลาว channel ฝากติดตามฝากเป็นกำลังใจให้มาอยู่แน่เพื่อเฮ็ดคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมต่อไปเนาะพี่ขอก็สวัสดี
แม่น สวัสดีครับพี่น้อง